ป้ายายจิ๋วว่าแม่นใบบัวบกคักๆล่ะจ้ะนี่ มันบุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องจ๋า อ่อนก็มีอยู่ดอกนี่ โอ้ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งกัน มื้อนี้แดดดี ก็เลยย่างออกมาเลาะจ้ะเฮ็ดสวนเฮาก็แล้วปลูกผักแล้วก็ถอนหญ้าในสวนผักเฮาก็แล้ว แดดดีก็เลยอยากออกเบิ่งเก็บผักป่าเบิ่ง มาเห็นผักอันนี้มันแม่นหญ้าหางม้าบ่ผู้เจ้าว่านี่ ยายจิ๋วบ่เคยกินเด้อหญ้าหางม้านี่บ่เคยกินจ้ะแล้วก็บ่เคยเก็บ เห็นแต่หมู่เพิ่นเก็บบ่ฮู้ว่าลักษณะมันเป็นอันนี้บ่มันเป็นแบบนี้บ่เนาะจ้ะ เอาเป็นว่ายายจิ๋วก็บ่เก็บก็แล้วกันเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้นี่บ่อืดพี่น้องจ๋าขึ้นเต็มอยู่ นี่ เป็นนอเป็นนออยู่พุ่นพุ่นพุ่น นี่จ้ะ หลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ายายจิ๋วบ่เก็บเนาะ หมู่เจ้าว่ามันเป็นผักอีหยังนี่ ใบมันคือใบอันใบบัวบกบ้านเฮานี่ล่ะนี่ หรือมันอันต้นใบบัวบกบ่เพิ่นคือสิงามคักแท้ซั่นดอก แต่ว่าเพิ่นออกดอกแล้วแหมงามงามเบิ่งแหน่ถูกแดดแฮงงามจ้ะ สีเพิ่นนี่อุ้ยถูกแดดพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่พุ่นพุ่มบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าลักษณะใบเพิ่นนั่น คือใบบัวบกนี่ล่ะเนี่ย มันคือสิพันธุ์ใหญ่แท้ซั่นดอกถ้ามันแม่นอีหลีก็ได้หรือมันมีหลายพันธุ์บ่ หรือจั่งใด ลักษณะโคนต้นเพิ่นก็เป็นจั่งซี้เป็นเงาเป็นกอคือกันล่ะจ้ะเนี่ย ก็คือใบบัวบกอยู่เด้ พู้นน่ะ กอนี่ก็แม่นจ้ะงามงามเบิ่งแหน่ มันซ้อนความงามเพิ่นแหม ป้ายายจิ๋วว่าแม่นใบบัวบกคักๆล่ะจ้ะนี่ แต่ว่าก็บ่เก็บเด้อจ้ะบ่เก็บ ออนซ้อนเพิ่นแหมออนซ้อนความงามเพิ่นใบบักใหญ่หนึ่ง เปิ้นเสือไปเสียอยู่พุ่นพุ่น แต่ว่าออกดอกแล้วจ้ะ แต่ว่าที่เคยเห็นใบบัวบกฝรั่งน่ะมันบ่ได้ใบใหญ่ปานนี้แหน่ หรือมันบ่แม่นใบบัวบกบ่หรือจั่งใด ซั่นดอก เออย่างหาเลาะเก็บผักป่ามาเห็นก็เลยอั่นหยุดเบิ่ง งามงามจ้ะพี่น้องจ๋าเอาดอกเพิ่นมาให้เบิ่งกันพุ่น เอาความงามของอันสีดอกไม้มาให้เบิ่ง ไปยายจิ๋วบ่เก็บเด้อจ้ะบ่ฮู้จัก ป๊าดใหญ่สังหลางแล้วพี่น้องเอ๋ยต้นเพิ่น จนว่าออกใบแล้วจ้ะนี่นี่ ป่าผักบุ้งทั้งนั้นล่ะจ้ะนี่แหนมไปพุ่น แม่นเบิดพุ่น พุ่น ใหญ่แล้วจ้ะ มาหาเลือกเบิ่งมันสิมีหน่อน้อยๆบ่ หน่อน้อยๆมุกๆก็ยังมีอยู่จ้ะ เอามาหาเลือกเอาอันใดที่เพิ่นออกใบแห้งแล้วใบอันเขียวแล้วยายจิ๋วก็บ่เอาเนาะจ้ะ แต่ว่าใบส่ำนี้ก็พอได้อยู่ มาเลือกเก็บเอา อันหัก ผู้ลางคนเพิ่นว่าอันให้หักต่ำๆแหน่มันจั่งได้อันนี้มัน หักต่ำๆมันก็บ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า ถ้ามันแก่แล้วน่ะเนาะ ยายจิ๋วสิให้เบิ่งนี่ ถ้าแม่นเฮาหักต่ำๆจั่งซี้ มันก็สิบ่หักจ้ะ เพราะว่ามันแก่นี่เนาะนี่ เห็นบ่ มันแก่นั่น มันก็สิบ่หักบ่อันนี้ออกเบิด ถ้าเฮาเอาต่ำแฮงมันบ่ได้จ้ะ เนี่ย มันบ่ได้เนาะ ก็เลยสิหักสูงๆแหน่จักหน่อย หักส่ำอันความอ่อนความอันนั้นเพิ่นหักได้ล่ะจ้ะ ใจก็อยากได้ต่ำๆอยู่ เออ นี่ส่ำนี่ยังพอได้อยู่จ้ะนี่ โอ้ย บ่ได้มาดน หาเอาหน่อมุกๆมัน พี่น่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งต้นเบิ่งลำมัน ต้นเก่ามัน บู๊ย พุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า ป๊าด เบิ่งสิหักให้เบิ่ง นี่ หักต่ำๆมันก็สิเป็นจั่งซี้ มันแก่นี่ นี่ มันแก่ ก็สิหักสูงๆแหน่จักหน่อยนี่ ปานนั้นก็ยังบ่อันนี้อยู่นี่ ยังแก่อยู่นี่ แต่ก็ได้อยู่จ้ะ หักดังโป๊ะๆ โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นหน่อสางหลางอยู่ บางคนเพิ่นก็สิหักเอาตั้งแต่ยอดมันจ้ะ ยายจิ๋วสิลองหักเอาแต่ยอดมันก่อน อุ้ย ยอดมุกยอดอ้วนดีดีจ้ะนี่ นั่นเห็นบ่นี่ หักก็บ่หักเด้พี่น้องจ๋า นี่มันเป็นหยาบๆ เพราะว่ามันแก่แล้วนี่ แบบนี้คือแก่แล้วบ่เอาเนาะจ้ะ ถ้าหักแล้วมันบ่โปะบ่หักนี่แปลว่ามันแก่แล้ว อยู่ข้างทางเด้อมื้อนี้ โอ้ย ก็อยากแก่แล้วล่ะจ้ะ อยากแก่แล้ว มาเลือกเอาเนาะ หน่ออ่อนๆก็มีอยู่ดอกนี่ โอ้ เสียงดังกำลังม่วนๆเลยซ้ำนี่ กำลังหักดังม่วนๆ นี่นะ บางคนเพิ่นเอาไปดอง ยายจิ๋วก็บ่ทันเคยดองอยู่จ้ะ ไปดองสามรสน่ะเนาะ เห็นอันคลิปหมู่เพิ่นดอกจ้ะ แต่ยายจิ๋วบ่เคยเฮ็ด อันเอาไปเฮ็ดขนมหวานยายจิ๋วก็บ่ทันได้ลองอยู่จ้ะ เพิ่นว่ามันเฮ็ดอันนั้นได้ เอาไปเฮ็ดไส้พายนั่นจ้ะ เบิ่งแหน่ มันคือแก่แล้วพี่น้อง มันเป็นตากินบ่นี่ส่ำนี่ มันหลายอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันใหญ่แล้ว โอ้ย กอนี่ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ นี่ ออกใบก็บ่ทันหลายดอก แต่ว่าลำเพิ่นใหญ่ใหญ่ โอ้ อยากแก่อยู่เด้อนี่ อยากแก่อยู่ อยากแก่อยู่จ้ะ นี่ นี่ยอดเพิ่น โอ้ย แก่แล้วจ้ะ ยอดนี่แก่แล้ว คือสิแม่นอันได้เก็บเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะนี่ ผักบุ้งฝรั่งนี่เพิ่นเริ่มแก่แล้ว โอ้ เสียงหักเพิ่น โอ้ย ป่าก็สิหกๆจักหน่อย นั่นหักต่ำเพิ่นก็บ่หักเด้พี่น้องจ๋า เพิ่นเป็นหยาบๆ ต้องยักขึ้นมาอีกจักหน่อยจั่งสิหักได้นั่น ยายจิ๋วว่ามันคือหน่อไม้ฝรั่งนี่ล่ะ <laughs> เป็นหน่อๆ ขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ ก็สิตระกูลเดียวกันแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ป๊าด พุ้นน่ะ เบิ่งแน่หน่อนี่ หมู่เจ้าเห็นบ่ น้อง ปุ้ย หน่อไม้ฝรั่ง โอ้ ผักบุ้งฝรั่ง หน่ออวบหน่ออ้วนดีขนาดเลยเบิ่งเนี่ย มันสิหักส่ำใดมันจั่งหักได้ โอ้ ก้านเพิ่นบักใหญ่หนึ่งจ้ะ ยายจิ๋วเห็นผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดคลิปเนาะ หรือเพิ่นเฮ็ดคลิปตลกขำๆ หรือบ่ เพิ่นพากันกินดิบจิ้มพริกเกลือนั่นจ้ะ อุ้ย เบิ่งกอนี่ กอบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เหง้าบักใหญ่หนึ่ง ก้านเพิ่นน่ะแหมพี่น้อง ลำต้นเพิ่น นี่ เพิ่นก็อยากแก่แล้วนั่น เวลาหักมันก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนี่ย เนี่ย นี่ล่ะเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังคือหักต่ำบ่ได้เนาะจ้ะ หักต่ำแน่เพิ่นก็สิอยากหยาบๆ ได้จักหน่อย โอ้ย ก็อยากสูงอยากยาวแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันออกใบอยู่จ้ะ ได้อยู่ ยายจิ๋วบ่มีแป้งพายเนาะจ้ะ ถ้ายายจิ๋วมีแป้งพายสิไปกวนเฮ็ดเป็นใส่พายไว้อยู่ หรือสิไปกวนไว้บ่ มื้อใหม่ได้เข้าไปในเมืองจั่งสิไปซื้อแป้งพายมา อุ้ย หลายอยู่จ้ะพี่น้อง หลายอยู่แต่ว่าก็ยาวแล้ว ยาวก็หักจ้ะ โอ้ อยากแก่แล้วจ้ะ อยากแก่แล้ว ว่าสิมาเลือกเอาหน่อน้อยๆ มันก็แทบสิบ่มีแล้วจ้ะ มีตั้งแต่แบบออกใบแล้วนี่ ออกแบบนี้แล้วจ้ะนี่ พุ้น แต่ว่าก็หลายอยู่ โอ้ บางอันก็หักบ่ขาดแล้วจ้ะ โอ้ นี่หน่อบ่อ้วน หน่อน้อยๆ โอ้ย มาจ้า มาหักผักบุ้งนำยายจิ๋ว เกิดอยู่ข้างๆหนองน้ำนี่ล่ะ ฟังเสียงหักก็อยากแก่แล้วล่ะ เพราะว่าป้องเพิ่นใหญ่แล้วเนาะ ป้องเพิ่นอันอวบอ้วนนั่นนะจ้ะ เสียงเพิ่นก็สิบ่ค่อยโป๊ะโป๊ะ เสียงบ่ค่อยแน่นปานใดเนาะ เนี่ย เสียงก็สิอยากหลวมๆแล้ว อู้ แต่ว่าก็หน่อใหญ่หน่องามอยู่จ้ะ เบิ่งแหน่พุ้น นั่น นั่น หักบ่ขาดเด้อจั่งซี้นั่น แปลว่าแก่แล้วจ้ะตัวนี้ อู้ แต่ว่าหน่อมุกอีหลี หน่อมุกหน่ออ้วนดีอยู่จ้ะ หักเอาก่อนก็สิเซาได้เก็บแล้วล่ะ ปีนี้เบิ่งทรงแล้วแก่แล้วจ้ะ เพิ่นใหญ่หนีจากแล้ว บ่ได้เก็บแล้ว เก็บอีกทีก็ปีหน้าพุ้นล่ะจ้ะ ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ซะ โอ้ย งออยู่ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แม่จิ๋วว่าคือสิแม่นพอแล้วล่ะ พุ้น มาหักเอาคราวเดียว ก็ได้หลายเติบแล้วเด้ พี่น้องแนมเห็นนำข่อยบ่ นั่งอยู่ในป่าผักบุ้งเด้นี่ นั่งอยู่ในป่าผักบุ้งฝรั่งจ้ะ สิให้เบิ่งนำกันมื้อนี้ อัน ให้เจเห็นผู้ลางคนเพิ่นพากันปอก ปอกเนื้อมัน แล้วเพิ่นก็กินกับพริกเกลือ วิธีการปอกเพิ่นก็สิปอกออกจั่งซี้นะจ๊ะนี่ เนี่ย เวลาก้านมันสิเป็นจั่งซี้ ลักษณะก้านมัน เพื่อนบ้านยัง ไฮ <laughs> ลักษณะก้านมันสิเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง นี่ปอกออกจั่งซี้ ลอกออกจั่งซี้ เวลาเฮาสิเอาไปแกงนี่ เฮาสิลอกออกจั่งซี้ บางคนน่ะเพิ่นลอกส่ำนี้ แล้วเพิ่นเอาจิ้มกับพริกเกลือ แล้วเพิ่นกินสดๆจ้ะ แต่ว่า เพื่อนบ้านเพิ่นเบิ่ง เพิ่นแนมเบิ่งยายจิ๋ว แนมยายจิ๋วมานั่งเก็บอยู่ข้างทางเนาะจ้ะ ข้างทางกับข้างทางใกล้บ้านยายจิ๋วนี่ล่ะ บ่ได้ไปเก็บอยู่ที่เพื่อนบ้านหรอกจ้ะ โอ้ย ปอกออกแล้วมันแก่แล้วจ้ะนี่พี่น้องนี่ นี่ ถ้ามันออกใบแล้ว ปกติยายจิ๋วบ่เคยเก็บเด้อจ้ะ ที่มันออกใบนี่ เนี่ย พอปอกออกมันสิเป็นสีแดงๆจั่งซี้ อันนี้ยายจิ๋วบ่เคยเก็บกินเด้อจ้ะ แต่ว่ามันก็สิกินได้อยู่ดอก หมู่เพิ่นก็กินอยู่จ้ะ หมู่เพิ่นกินอยู่แนวนี้ เนี่ย มันก็สิเป็นป่องเป็นฮูจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องนี่ เป็นคือผักบุ้งอัน ผักบุ้งอีหยังล่ะเขาเอิ้น ผักบุ้งบ้านเฮาน่ะแหม ที่เขาเอาไปเฮ็ดอันเย็นตาโฟน่ะแหม ผักบุ้งหยังเกาะชื่อเพิ่น เออ นั่นล่ะ จั่งซั้นล่ะ มันสิเป็นกวางๆจั่งซั้น เนี่ย เวลาสิกินเนี่ย ถ้ายายจิ๋วกลับไปบ้านเนี่ย ยายจิ๋วก็สิไปปอก ลอกเปลือกออกจั่งซี้จ้ะนี่ เนี่ย ลอกเปลือกเพิ่นออกซะก่อน แล้วก็สิไปต้ม ต้มแล้วจั่งสิเอาไปแกง เออ แกงเทโพ ต้มกินกับน้ำพริก ถามว่าแซ่บบ่ ก็บ่แซ่บจ้ะ มันออกรสเปรี้ยวเนาะ แต่ว่าถ้าแกงเทโพนั่นได้อยู่ เข้ากันอยู่จ้ะ เพราะว่ามันมีรสชาติเปรี้ยว เฮาก็บ่ต้องใส่น้ำบักขามเปียกเนาะ แต่ว่าถ้าต้มโดนก็บ่แซ่บ เพราะว่ามันเปื่อยมันเละ ยายจิ๋วบ่มักต้มโดนจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เอามาให้เบิ่งสู่นำกันเนาะ ลักษณะของอันผักบุ้งฝรั่งจ้ะ แต่ว่าคนพื้นที่นี่เพิ่นบ่กินเด้อจ้ะ เพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่นิยมกิน มันเป็นวัชพืช บางคนก็ใช้สารเคมีกำจัดมันจ้ะ เพราะว่ามันลามไวลามดีเนาะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มาเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน ยายจิ๋วสิกลับไปอัน เอาผักนี่ไปไว้บ้านก่อนจ้ะ แล้วก็สิไปหาเลาะเบิ่งผักป่าใหม่เนาะจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า